นิดนึงเด้อจ้ะ
เส้นนุ่มๆ ครับ
เส้นนุ่มเลยเนาะ
ครับ หอมดี
ปาดบักพริก เผ็ดสุดยอดเลยจ้ะ พริกร้าน พริกเพิ่นตำเองเลย เผ็ดอีหลี สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิลชาแนลกับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง แอปเปิลก็เฮ็ดบ่เผ็ดให้นายนิคมเด้อจ้ะพี่น้อง ของแอปเปิลก็สีแดงจึ่งขึ่งอยู่จ้ะ ผักของเฮาก็สิมีหลายอย่างหลายแนวเนาะจ้ะพี่น้อง เอ้า ฝนรินบ่จ้า
บ่ครับ
เอารินอีหลีเมื่อกี้นี่ ข้างน้ำ <laughs> ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปในเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้า บัดนี้มาแซ่บๆ นำกันจ้า เชิญเลยค่ะ เธอ
กินเลยเหรอครับ
กินเลยจ้ะ ขนมเส้นสดจ้ะพี่น้อง บัดนี้แอปเปิลอัน เอามาอัน
เอามาลวกเอาครับ
บ่ได้ลวก เอามาใส่กับอัน มาซาวน้ำปลาร้าไหมจ้า น้ำปลาร้าอัน ซั่วสิออกมามันก็เซาฮ้อนก่อนไหมจ้าพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นเส้นติดกันแน่นิดนึงเด้อจ้ะ
เส้นนุ่มๆ ครับ
เส้นนุ่มเลยเนาะ
ครับ หอมดี
ปาดบักพริก เผ็ดสุดยอดเลยจ้ะ พริกร้าน พริกเพิ่นตำเองเลย เผ็ดอีหลี พี่น้องสนใจแคบหมูก็สั่งเข้ามาได้เด้อจ้า กล่องละ 100 บาทจ้ะพี่น้อง น้ำหนัก 200 กรัมเด้อจ้า บวกค่าส่ง 50 บาททั่วประเทศ พี่น้องสั่งห้ากล่อง 10 กล่องก็ค่าส่ง 50 บาทคือเก่าจ้ะพี่น้อง สั่งเข้ามาได้เด้อจ้า แซ่บๆ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่อีหยังเนาะ แอปเปิลก็ลืมเลยจ้ะ พากันฟ้าว ที่เพิ่นเหมาอัน
เหมาลูกชิ้น 500 บาทครับ
500 บาทจ้ะพี่น้อง แจกคนจ้ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ จ้า ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้ะ พี่วิมลเนาะ
ครับ
พี่วิมลอัน สุขใจเนาะ แม่นบ่ แม่น <laughs> คันเว้าชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยนี่เด้อจ้ะ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อครับ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ไปไสมาไสเดินทางปลอดภัยเด้อครับ
แก้มหอมป้อมหอมรวม
ครั้งก่อนเพิ่นก็เหมา 1,000 ครับ ครั้งนี้เพิ่นก็เหมามา 500 ครับ
อันนี้ไว้จะกินแก้เผ็ดแล้วจ้ะ ผักแพวจ้ะพี่น้อง เจ้าจะกินกับผักอีหยัง แอปเปิ้ลก็ได้ มื้อนี้ใส่ส้อมเด้อจ้ะ
แคบหมูกรอบๆ ครับ
ยำได้อยู่บ่จ้า
ยำได้อยู่ครับ
น้ำเผ็ดมันไหลไปหาเธอเหรอเธอ
นะครับ ยังกรอบกรอบกรอบอยู่ครับ ขอกินน้ำแน่เด้อครับ
กินแล้วจ้ะ จับน้องคำยังไงไปนำกันจ้ะ ผักกาดหิน งามๆ จ้ะ กินกับลาบมันสิเข้ากันดีจ้ะพี่น้อง
เส้นนุ่ม
ๆ เส้นนุ่มดีๆ เนาะ
นุ่มดีครับ กินง่ายอยู่ครับเส้น
เผ็ดสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง กินขึ้นดังจ้ะ ผักกาดหินนะคะ ได้ไหม ผักแพวกินเป็นไหม กินกับลาบแซ่บ ขอกินอันนี้นะจ๊ะพี่น้อง เผ็ดแล้วจ้ะ แหนมหมูป่าจ้ะ อุดหนุนแล้วสมอสมอมื้อละ 50 60 70 พุ้นจ้ะ
นี่ก็ไม้ละ 10 บาทนะครับพี่น้องครับ
ไม้ละ 10 บาทจ้ะ ป้าเราขาย วะ
ส้มดีดีครับพี่น้องครับ กินกับแคบหมูก็ถือว่าเข้ากันอยู่ครับนี่ แคบหมูกรอบๆ
แซ่บสุดยอดจ้ะ เสียงอิหยังยัง ต้นถาดกระเดียงเดอะเดียงล่างอยู่จ้ะ
นี่ก็ไส้กรอกไส้เส้นนะครับ
กินน้ำเย็นๆ ชื่นใจจ้ะพี่น้อง ถาด ระวังถาดนะคะ เอาอันนี้ออกก่อนจ้ะ แอปเปิลห่วงมัน ก็เลยเสียนขวมนะจ๊ะพี่น้อง บ่มุมมือคือเก่าจ้ะพี่น้อง ใส่ผักหลายๆ เนาะจ้ะ แซ่บ
เส้นของผมก็เริ่มเบิดแล้วเด้อครับ เหลือแต่ผักครับ
แซ่บบ่เธอ เหงื่อติดข้างแอปเปิล ยืมกระดาษเช็ดชู่
ครับ
แก้เผ็ดเธอเนี่ย ลมเย็นมาแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้น่ะฮ้อนฮ้อนอบอ้าว พึ่งลมจ้ะพี่น้อง
ข้าวเต็มนี่เลยบ่ครับ
ได้ ได้ ได้จ้ะ เอาไปเลยจ้ะ ทำไมไม่กินหมดล่ะคะ กินผักของนั่นนี่ครบหมดนะ อิ่มแล้วค่ะ เอาเลยค่ะ
ครับ
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายจ้ะ
อันนี้ก็ออกส้มๆ นิดนึงนะครับ
แซ่บปาก บักพริก
มันก็เคี้ยวยากนิดนึงครับ
โอเคจ้ะ กินด้วย
ครับ
แก้เผ็ด แก้เผ็ดก่อนนะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง
อิ่มแล้วครับ
โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมมาม กินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนลกับนิคมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสุกูสุคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอปเปิลชาแนลก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า